ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ เผยประธานเปแอสเชช่วยเหลือทุนกาตาร์เจรจาซื้อผี ดิแอธเลติกรายงานว่านาเซอร์อัลเคเลฟีประธานสโมสรปารีสแซงต์แชร์กแมงมีบทบาทสำคัญในการช่วยเหลือทุนกาตาร์เรื่องพยายามเทคโอเวอร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตระกูลเกลเซอร์ตัดสินใจรับฟังข้อเสนอที่ต้องการซื้อแมนยูไนเต็ดมาตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนและไม่นานก็กลายเป็นการแย่งกันระหว่างทุนกาตาร์และทุนของเซอร์จิมแรดคลิฟ ทีแรกทีมของชีคยัสซิมไปขอคำปรึกษากับอัลเคเลฟีถึงเรื่องมูลค่าของปีศาจแดงหลังเกลเซอร์พยายามเรียกเงินให้ได้มากถึง 8,000 ล้านเหรียญ อย่างไรก็ตามอัลเคเลฟีที่เป็นหนึ่งในผู้มีอิทธิพลของวงการฟุตบอลก็ได้รับการติดต่อจากเกลเซอร์เช่นกันเพื่อหาทางโน้มน้าวให้ชีคยัสซิมยอมอัพข้อเสนอ อัลเคเลฟีรับบทที่ปรึกษาให้กับทุนกาตาร์และเข้าพูดคุยเรื่องข้อเสนอกับทางเกลเซอร์รวมถึงเรนกรุ๊ปที่ได้รับมอบหมายช่วยเหลือการขายสโมสร สัปดาห์นี้ชีคยัสซิมได้ยื่นข้อเสนอเข้าไปเป็นหนที่ 5 และเป็นหนสุดท้ายในความพยายามเทคโอเวอร์แมนยูไนเต็ดหลังเกิดความไม่พอใจที่การซื้อขายสโมสรดำเนินไปอย่างเชื่องช้าและหวั่นว่าจะไปเข้าทางแรดคลิฟ ข้อเสนอของพวกเขามีมูลค่า 5,000 ล้านปอนด์และไม่ใช่ได้แค่หุ้นของเกลเซอร์เท่านั้นแต่ยังรวมถึงหุ้นที่อยู่ในมือของผู้ลงทุนรายย่อยด้วยหากเป็นเช่นนั้นสโมสรก็จะออกจากตลาดหลักทรัพย์นิวยอร์กและกลับไปเป็นบริษัทเอกชน ข้อเสนอของแรดคลิฟให้มูลค่ากับสโมสรสูงกว่าเล็กน้อยแต่ก็จะเปิดช่องให้พี่น้องเกลเซอร์เป็นผู้ถือหุ้นรายเล็กในช่วงแรกและค่อยกว้านซื้อให้หมดในภายหลังแล้วหลังจากนั้นเขาถึงค่อยยื่นข้อเสนอให้กับผู้ถือหุ้นรายย่อยที่เหลือ วิธีดังกล่าวจะทำให้แรดคลิฟออกค่าใช้จ่ายเบื้องต้นน้อยกว่าแต่เกลเซอร์จะได้รับเงินจากเขามากกว่าที่จะได้จากกาตาร์ ทีมพรีเมียร์ลีกร้องซื้อขายผีกลิ่นไม่ดี บรรดาสโมสรในพรีเมียร์ลีกเรียกร้องลีกให้เข้ามาสอบสวนเรื่องซื้อขายกิจการสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตระกูลเกลเซอร์ในฐานะเจ้าของสโมสรแมนยูไนเต็ดเปิดโอกาสให้กลุ่มทุนเข้ามาเจรจาซื้อสโมสรโดยช่วงที่ผ่านมามีชีคยัสซิมเบนฮามัดอัลธานีจากกาตาร์และเซอร์จิมแรดคลิฟมหาเศรษฐีชาวอังกฤษให้ความสนใจ อย่างไรก็ตามการเจรจาดำเนินมาครึ่งปีแล้วแต่ดูเหมือนว่ายังไม่มีความคืบหน้าแถมรายงานล่าสุดระบุกลุ่มทุนจากกาตาร์จะยื่นข้อเสนอรอบสุดท้าย กระนั้นรายงานเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาของเดียติกเผยว่าทีมงานชีคยัสซิมได้แต่งตั้งให้นาเซอร์อัลเคเลฟีประธานสโมสรปารีสแซงต์แชร์กแมงเป็นที่ปรึกษาเกี่ยวกับการเจรจาซื้อขายหนนี้ กรณีดังกล่าวสร้างความไม่พอใจให้กับบรรดาสโมสรในพรีเมียร์ลีกที่มองว่าการเข้ามาช่วยเหลือของอัลเคเลฟีที่มีการเจรจากับตระกูลเกลเซอร์ไปแล้วอาจเข้าข่ายการทำหน้าที่เกินขอบเขต ในรายงานเผยต่อไปชีคยัสซิมไม่ปิดบังถึงการดึงอัลเคเลฟีมาเป็นที่ปรึกษาแม้ว่ารายหลังจะรั้งตำแหน่งประธานเปแอสเชณขณะนี้แถมยังมีตำแหน่งในยูฟ่า ทำให้ทีมในพรีเมียร์ลีกส่งเรื่องให้ลีกดำเนินการสอบสวนถึงวิธีการและขั้นตอนเจรจาซื้อขายแมนยูไนเต็ดว่าถูกต้องหรือเหมาะสมหรือไม่ ทั้งนี้ฝั่งกลุ่มทุนของกาตาร์ยังไม่สามารถยื่นข้อเสนอที่ถูกใจตระกูลเกลเซอร์โดยในรายงานระบุว่ากลุ่มทุนกาตาร์เสนอเงิน 5,000 ล้านปอนด์แต่เจ้าของทีมผีแดงปัจจุบันต้องการ 6.4 พันล้านปอนด์ 3 ตัวเก่าสอบตก ต่ำสุด 3 สูงสุด 8.5 ตัดเกรดแข้งแมนยูฤดูกาล 2022-2023 ขอขอบคุณบทความจากบอบู ประกาศผลสอบปีแสดง 2022-2023 ผู้รักษาประตู ดาวิด เดยา สำแดงช็อตมหัศจรรย์ช่วยให้ทีมไม่เสียประตูแบบเหลือเชื่อหลายครั้ง แถมคลีนชีตมากที่สุดก็จริง แต่ก็พลาดง่ายๆจนเสียประตูแบบไม่น่าเสียออกมาบ้างเช่นกัน และความจริงที่ต้องยอมรับคือพี่เดฟออกบอลด้วยเท้าได้แบบหมาไม่แดกเลย 6.5 คะแนน กองหลังอารอนวันบิสกา ตอนแรกเหมือนจะไม่อยู่ในสายตาของเอริก เทน ฮากด้วยซ้ำ กระทั่งได้โอกาสลงสนามและพิสูจน์ตัวเองได้ด้วยการเล่นเกมรับอันเหนียวแน่น จุดเด่นคือการอ่านจังหวะแล้วเสียบสกัดที่บอลอย่างแม่นยำ ไม่ปล่อยให้คู่แข่งเลี้ยงผ่านได้ง่ายๆ 6.5 คะแนน เดียโก้ ดาโล จริงๆเกมรับก็ไม่ถึงกับแย่อะไร ปัญหาคือมักจะพลาดง่ายๆแบบไม่มีเหตุผล ขณะการเติมเกมรุกไปครอสบอลนั้น 10 ครั้งมันจะล้นไป 8 ครั้ง ส่วนอีก 2 ครั้งเลยออกหลัง 6 คะแนน ราเฟล วาราน เยือกเย็นสมกับเป็นผู้เล่นที่เจนจบ ถาว่าเจ็บบ่อยและผ่านจุดน้ำกระฉูดแตกไปแล้ว และอยู่ในช่วงขาลงจนต้องใช้ประสบการณ์เพื่อเอาตัวรอด 6 คะแนน แฮร์รี่ แม็กไกวร์กลายเป็นตัวสำรองอย่างถาวรแม้จะโชว์ฟอร์มได้ไม่เร็วในศึกฟุตบอลโลก 2022 ก็ไม่ช่วยให้อยู่ในสายตาของผู้เป็นกุนซือ เหตุเพราะเชื่องช้ายิ่งกว่า 10 ล้อกลับรถ แล้วยังชอบเล่นอะไรโง่ๆ แถมด้วยความโลกและลนลาน 4 คะแนน ลิซาโด มาร์ติเนส ความเล็กและเตี้ยไม่เป็นปัญหากับการเล่นในพรีเมียร์ลีกตามที่ถูกนักวิจารณ์ปากหมาปรามาสเอาไว้ เดอะบุชเชอร์เข้าสกัดได้หนักแน่นและเด็ดขาดยิ่งนัก แถมบวกเป็นบวกอีกต่างหาก จุดเด่นอีกอย่างคือแทงบอลไปข้างหน้าได้แม่นยำดีนักแล 7.5 คะแนน วิกเตอร์ ลินเดเลิฟ ยึดตำแหน่งตัวจริงอย่างถาวรหลังการเจ็บยาวของลิซโด มาร์ติเนส เหมือนจะดีขึ้นด้วยการพยายามชิงจังหวะสกัด เช่นเดียวกับพุ่งเข้าหาคู่แข่งมากกว่าจ้องแล้วถอย นอกจากนี้ยังจ่ายบอลสั้นและยาวได้แม่นยำ แต่ที่สุดแล้วก็ยังไม่ใช่เซ็นเตอร์แบ็กที่มีระดับ 6 คะแนน ลุค ชอว์ ฟอร์มการเล่นสม่ำเสมอเวลาเป็นแบ็กซ้ายก็ขึ้นไปเปิดบอลสวยๆได้ตลอด ช่วยให้เกมรุกฝั่งซ้ายมีชีวิตชีวา เวลาเป็นเซนเตอร์แบ็กก็เดินชนคู่แข่งตลอด แถมสวมตำแหน่งนี้ได้ดีเกินคาด 7 คะแนน ไทเลอร์มาเลเซีย เรียนตามตรงคือตอนแรกคิดว่าสอบผ่านแบบสบายๆ พลางพูดในใจ อีเบิ้มลำบากแล้ว ไปไปมามาทองเริ่มลอกจนกลายเป็นแบ็กซ้ายที่ไม่มีอะไรเลย เกมรับก็พรวดพลาด เสียฟาวโง่ๆ เกมรุกก็จ่ายผิดจ่ายถูกมั่วซั่วไปหมด 5 คะแนน กองกลาง กาซิมิโร่ นี่คือการเซ็นสัญญายอดเยี่ยมแห่งฤดูกาลของแมนยูไนเต็ด เพราะพี่เกษมช่วยให้แดนกลางของปีศาจแดงดูดีและดุดันขึ้นทันตาเห็น ไม่เพียงแต่เกมรับที่หนักหน่วงดาวเตะแซมบ้ายังช่วยพักบอลพลางกำหนดจังหวะการเล่น แล้วสอดขึ้นไปทะลวงตาข่ายได้อีกด้วย ก่อนฟอร์มจะตกลงไปบ้างหลังติดโทษแบนถึง 2 รอบ 8 คะแนน คริสเตียน เอริคเซนเล่นง่ายๆแต่ได้มากช่วยให้เกมไหลลื่น เปลี่ยนจังหวะจากรับเป็นรุกได้เก่งมาก แต่หลังจากเจ็บหนักกลับมาไม่เหมือนเดิม ชอบหายไปจากเกมเป็นประจำ 6.5 คะแนน เฟร็ดเอาจริงๆคือดีขึ้นนะดีขึ้นกว่าตอนเป็นลูกทีมของโชเซ่ มูรินโญ่และโอเลกุน่าโซชาเพียงแต่ยังเอาแน่เอานอนอะไรไม่ได้มากเหมือนเดิม บทจะดีนี่เหนือดุจเทวดาเลยทีเดียวบทจะเหี้ยก็เหี้ยสุดๆจนน่าหงุดหงิด 6.5 คะแนนสกอตต์แม็กโทมิเนช่วงแรกๆของฤดูกาลที่ได้ลงตัวจริงเขาเล่นได้น่าประทับใจจนต้องชื่นชมเลยแหละ น่าเสียดายที่ยืนระยะไม่อยู่อีกทั้งยังถูกอาการบาดเจ็บลักพาตัวไปอีกสุดท้ายก็เหมือนเดิมคือไม่มีอะไร 5.5 คะแนน ดอนนี่ ฟันเบกลงเล่นไปแค่10นัดในทุกรายการก่อนจะเดี้ยงยาวว่าแล้วขอสั้นๆนะว่าเกินเยียวยา 4 คะแนน มาเซล ซาบิเซอร์อุตส่าห์ยืมตัวมาตอนที่คริสเตียนเล็กเซนบาดเจ็บโดยหวังว่าจะช่วยทดแทนสิ่งที่ขาดหาย สิ่งที่เห็นคือธรรมดาธรรมดาไปหน่อยการตะบันลูกแบบกระซวกไส้ก็ไม่ค่อยมีให้เห็นมิซ้ำยืมมาแล้วดันเจ็บบ่อยซะอย่างนั้น 6 คะแนนบรูโน่ แฟร์นันเดสขอบอกว่านี่คือผู้เล่นที่แมนเต็ดปราศจากไม่ได้เด็ดขาดเพราะเขาคือผู้เล่นที่พยายามจะสร้างสรรค์เกมรุกและโอกาสถล่มตาข่ายตลอดเวลาแม้ว่าจะน่ารำคาญเพราะชอบโวยวายและจ่ายบอลเสียง่ายๆบ่อยทว่านั่นเกิดจากการเล่นเกมรุกแบบวัดทุกจังหวะ 8 คะแนน กองหน้าอันโตนี่หากเทียบกับค่าตัวที่ซื้อมาขอบอกว่าน่าผิดหวังอย่างแรงเพราะทั้งยิงประตูและแอสซิสต์ได้น้อยไปหน่อยอย่างไรก็ตามลีลาการเล่นอันแพรวๆของเดอะหมุนยังพอสร้างสีสันได้บ้างและหากสังเกตให้ดีจะพบว่านักเตะผู้นี้มักจะหาจังหวะลากตัดเข้าในไปสับไก่ได้เสมอเพียงแต่มันไม่มีประสิทธิภาพสักเท่าไหร่ 6.5 คะแนน เจดอน ซานโชผ่านไปอีกฤดูกาลอาการก็ยังไม่กระเตื้องขึ้นคือบางนัดอาจโชว์ฟอร์มได้ใช้ไหลเป็นบ้าทว่าส่วนใหญ่ที่ได้โอกาสกลับไม่สามารถพึ่งพาอะไรได้เลย ยิงน้อยเปิดบอลก็ไม่มีทีเด็ดอะไรเลี้ยงก็ไม่ค่อยผ่านไม่กล้าเล่นและไม่มีความมั่นใจ 5.5 คะแนนอเลฮันโด กานาโชสะเดาไปเลยอีน้องเวลาลงมาเป็นตัวสำรองกล้าเล่นกล้าลากเกินอายุโดยใช้ความเร็วกับความคล่องเล่นงานคู่แข่งก่อนจะกระทุ้งประตูสำคัญช่วยให้ทีมได้รับชัยชนะ ติดนิดเดียวเวลาลงตัวจริงมักจะทำได้ไม่ค่อยโสภาสถาพรเหมือนตอนถูกส่งลงมาเป็นตัวสำรอง 7 คะแนน อองโตนี่ มาร์คยาว นะ อันดับแรกเลยก็คือมึงเฉื่อยและเหนื่อยเหมือนเดิมทั้งที่มีความสามารถเฉพาะตัวแต่กลับเอามาใช้ให้เป็นประโยชน์อะไรไม่ค่อยได้ยิงประตูก็น้อยไปในฐานะกองหน้าหมายเลข 9ที่สำคัญคือเจ็บง่ายไปหน่อย 5.5 คะแนน วาลเวกฮอสนี่คือกองหน้าตัวรับที่ขยันทุ่มเทมีวินัยใฝ่คุณธรรมและวิ่งไม่หยุดนอกจากนี้ยังเล่นบอลง่ายไม่ห่วงลูกช่วยให้เกมไหลลื่น น่าเสียดายที่ไม่มีคุณสมบัติของดาวถล่มประตูวิ่งช่องก็ไม่เป็นหาจังหวะยิงไม่ค่อยเจอและเหนือสิ่งอื่นใดคือเขาเป็นกองหน้าที่ทำประตูไม่เป็น 5.5 คะแนน มาคัต แรชฟอร์ดฉลาดเล่นขึ้นเยอะจังหวะนรกเลยลดน้อยลงกว่าแต่ก่อนโดยใช้ความรวดเร็วกับความคล่องแคล่วของตัวเองให้เป็นประโยชน์อย่างเป็นสม่ำมิเท่านั้นยังตะบันตะข่ายได้รุนแรงและเฉียบคมดีนักแลจนสนั่นไปถึง30ประตูในทุกรายการ เรียกว่าเป็นซีซั่นที่โชว์ฟอร์มได้สยดสยองที่สุดนับตั้งแต่สวมเครื่องแบบปีศาจแดง 8.5 คะแนน แอนโทนี อีแลงกาได้ลงเล่นทั้งหมด26นัดในทุกรายการโดยไม่มีประโยชน์ห่าเหี่ยวอะไรเลย3คะแนน คริสเตียโน โรนัลโด ลงตัวจริง 10 นัดสำรอง 6 นัด โดยทำได้แค่ 3 ประตูทุกรายการ ก่อนสะบัดตูดออกจากเครื่องแบบปีศาจแดง เพราะไม่พอใจผู้จัดการทีม ทั้งที่เห็นความจริงกันอยู่ว่า ฟอร์มการเล่นตกลงไปเยอะ ตอนแรกลืมไปแล้วด้วยซ้ำก่อนนึกขึ้นได้ว่าพี่โดอยู่กับแมนยูไนเต็ดในช่วงเปิดฤดูกาลนี่หว่า ฮ่าฮ่าฮ่า หากชอบใจคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ